สวัสดีครับผม มาพ้อกันตอน 4 โมงเช้า 5 โมงเช้าครับ มีโอกาสได้ขึ้นมาถ่ายครับ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับว่ามันเหลือคือเก่าบ่ คือจั่งใดครับ หลังจากที่ 2 อาทิตย์บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ มันก็ยังงามคือเก่าอยู่นะครับ ผมสิเบิ่งก็ที่ยังผมว่าแหละครับ มันก็เหลือ นี่ครับ ผักหอมนี่ครับนี่ เพิ่นก็สิปลูกพืชที่ทนแดดครับ เป็นข้าวโพด อันนี้ก็ผักหอมครับ เป็นข้าวโพด คะน้าก็ยังเหลือคือเก่าครับ นี่ครับ คะน้า นี่คะน้าครับ คะน้าธรรมดาครับ บ่แม่นเห็ดหอมครับ ผักหอมก็ยังเหลือคือเก่าครับ ผักชีลาวครับ สลัดคือเก่าครับ ยังบ่ทันได้ขมอยู่ครับ บอกพี่น้องว่าบ่ทันได้ขมครับ อันนี้ผักเขียวปีเพิ่นก็ยังปลูก ยังเหลือคือเก่าครับ อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ คะน้าเห็ดหอมครับ ก็ยังเหลือหลายคือเก่าอยู่นะครับ แต่ก็สิมีบางคนที่ปลูกพืชที่ว่าสับไปก็คือ พืชทนร้อนนะครับ ปลูกไว้ถ้ากินครับ เป็นข้าวโพดนี่ครับ นี่ครับ ข้าวโพด เดี๋ยวไปแม่นเป็นข้าวโพดไปแล้วครับ เพิ่นสิปลูกข้าวโพด บักถั่ว แต่ว่าที่ขาดหายไปก็คือ ผักกะหล่ำดอกกับกะหล่ำห่อขาวปีครับ ที่เบิดไปแล้ว ที่เพิ่นบ่ปลูกทดแทนนะครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวโพด มาได้ครับ อันนี้ครับ เขียวปีครับ ยังงามตึบอยู่เก่าอยู่ครับนี่ เขียวปี อันนี้ผักกวางตุ้งครับ ก็เหลืออยู่ครับ เหลือครับ อันนี้ผักหอมครับ ถ้าสิว่ากะหล่ำ กะหล่ำมันก็เหลือประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ผู้มันมีห่อมันก็มีอยู่ครับ ก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายคือเก่าครับ แต่ว่าพวกแนวอื่นก็ยังเหลือเต็มครับ เป็นพวกคะน้าเห็ดหอม สลัด สลัดนี่ครับ ผักชีจีนครับ อันนี้ต้นน้อย แต่ว่าต้นใหญ่ก็มีคือเก่าแหละครับ อาจผมสิบ่ได้ถ่ายให้เห็น นี่ครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ หลังจากที่บ่ได้เบิ่งมา 2 อาทิตย์แล้วครับ ก็เป็นจั่งนี้แหละครับกะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดหุ่นเดียวแล้ว ผู้ลางคนก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆได้สามหุ่นสี่หุ่นแล้วครับ นี่ครับยังบ่ทันได้ขมนะครับสลัดนี่ สลัดแก้วสลัดกุหลาบก็แล้วครับ ที่เพิ่นนิยม เดี๋ยวเป็นป่าอยู่นี่ก็มีแต่ข้าวโพดนะครับนี่ ผู้เพิ่นเซาปลูกผักเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดครับ นี่ครับเพิ่นยังแปรต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิมีเพิ่มอยู่ผักบุ้งครับพี่น้อง เคี้ยๆครับ สุกแล้วครับ ข้าวโพดเพิ่นก็เริ่มงามนะครับ นี่ครับเพิ่นก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆครับ สลัด ก็ยังเหลือ ครับกวางตุ้ง อันนี้เขียวปีกำลังแปรอยู่ก็มีครับผม ผมว่ามันบ่มีอันนี้ก็ยังมีอยู่ครับ ขาวปีครับ ปลูกใต้ต้นข้าวโพดครับเฮ็ดดีของเพิ่นอยู่ครับ นี่ข้าวโพดก็อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เห็ดหอม หมู่นี้แก่ครับ แก่แล้วครับ กำลังปลูกใหม่ก็หลายครับ นะครับส่วนมากเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าอากาศร้อนเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นก็ ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดครับแปลงนี้ปลูกข้าวโพดสลับไปเลยครับ ผัก กะหล่ำก็ตัดอยู่ข้างใต้ครับ กะหล่ำก็เหลืออยู่ครับ อยู่ข้างใต้มันครับเพิ่นก็เริ่มตัดแหน่นั่นแหน่ครับ นี่ครับ ผู้ลางคนก็ปลูกก่อนก็ออกดอกเลยนะครับข้าวโพด ผู้ละแปลงผู้ละครับนะเริ่มปลูกข้าวโพดครับ โอ้กะหล่ำก็ยังเหลือครับแต่ว่าหัวบ่ใหญ่บ่งามคือเก่าครับก็เริ่มแตก ผู้ใดเป็นการเป็นงานนี่ครับจ่อๆไกลๆก็มาซื้อได้ครับ บ้านโนนสะอาดคือเก่าแล้วครับ พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงที่เป็นบุญครับเป็นการเป็นงาน มาสั่งไว้ก็ได้ครับ เสี่ยวผักหอมผักชีจีนผัก นี่ที่เหลือไว้นะครับกำลังปลูกใหม่ ผักหอมผักชีจีนผักสลัดไปกินกับลาบ กับแม่นครับครับผักหอม มาเบิ่งเอาเองครับมาสวนมาเลือกเอาครับมาซีมเบิ่งก็ได้ครับมันขมบ่ขมครับ ผักเอียงเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่นบ่อยู่เนาะบ่ได้ถาม จังซี่ผู้ลางคนเพิ่นเอาไปใส่กระถางนะครับปลูกเป็นดอกไม้พะนะ ให้ปลูกเป็นดอกไม้ครับ นี่ครับเบิ่งไปครับ ผู้ลางคนก็ออก เริ่มออกดอกครับข้าวโพดผู้ลางคนกำลังปลูก เป็นพืชทดแทนครับ เข้าหน้าร้อน แปลงนี้ก็ปลูกสลัดไว้ใต้ต้นข้าวโพดครับ เป็นอีกมิติใหม่ครับ หลังจากผมอันนี้ก็ผักบุ้งครับ กำลังเริ่มปลูกผักบุ้งครับนี่ <coughs> ผักหอมครับ ขาวปียังเหลือแต่มันก็บ่ห่อดีคือเก่าล่ะครับนี่ ครับเป็นข้าวโพด นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงครับพี่น้องเลยบ่หลายคือตามผมสิมาถ่ายผมมาถ่ายที่แบบถ่ายตอนแลงครับ นี่ครับผักหอมครับผม มีผู้กำลังแปะอีกก็มีครับ นั่นนะครับ บักพริกครับปลูกไว้แต่กินธรรมดาครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ ตามที่ผมมาเห็นบักพริกหยังบ่ครับผมบ่รู้ เพิ่นกะ ให้ใส่กระถางให้ซื้อไปไว้ประดับหน้าบ้านก็มีครับผู้หวังคนเพิ่นที่เพิ่นมาซื้อผักนะครับ นี่ครับสลัด นี่ครับ ก็ยังเหลือครับสรุปแล้วว่ายังเหลือคือเก่าครับ ถ้าให้พี่ให้น้องมาเบิ่งผู้ใดสิเป็นการเป็นงานก็ให้มาเบิ่งครับ มาเบิ่งมาเลือก ซื้อได้ครับแล้วก็มาซิมเบิ่งว่าสลัดมันขมไปหนอ มีแบบใดครับพี่น้อง ไอ้นี่ขึ้นฉ่ายยังมีครับขึ้นฉ่ายยังมีครับถามหายังมีเบิดแล้วครับให้มาแปลงดีๆครับมาแปลงครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ ผักชีกินผักนี่ครับ ช่วงนี้ของแถมหลายครับ ดอกผักอิหยังแน่ของแถมหลายครับมาช่วงนี้ครับผม นี่ครับผักหอม เพราะว่ามันก็เริ่มร้อน นี่นะครับ ก็มาแดดเนี่ยครับ ไอ้นี่ครับ โอ้ อันนี้ก็ยังหัว อันนี้เป็นหัวไชเท้าครับ ยังเหลืออยู่ครับ หัวไชเท้า ถามหาก็ยังเหลืออยู่ครับ ยังมีอยู่นะครับ หัวไชเท้า นี่ครับ บักเขือเคียว่าจะตำส้มครับนี่ ถืกๆ ครับ ซ้ำแจกครับ ถืกๆ ซ้ำแจกครับ บักเขือเคียนี่ครับ นี่ครับ มันบ่สนใจซ้ำครับ เสือมาครับ ครับผม ผู้ใดสิเป็นการเป็นงานก็มาได้เด้อครับ บ้านโนนสะอาด อำเภอนาโพธิ์ โอ้ ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม พิกัดนี้นะครับ นี่ครับ กะยังเหลือครับ ยังเหลือ ให้มาเบิ่งผู้ใดสิเป็นการเป็นงานเดือนนี้นะครับ เป็นผักหอม ผักกะหล่ำ ผักคะน้า ผักสลัดกินกับลาบครับ ก็บ่แพงครับ ช่วงนี้บ่ค่อยแพงนะครับ ใครว่าผักแพงก็มานี่เบิ่งครับ มา อยากให้มาเบิ่งเดินชมทั้งแปลงแหละครับพี่น้อง ของแถมก็สิแม่นบักเขือเคียนี่แหละครับ เงินซื้อมัน 10 บาทก็พายเสียแล้วครับ นี่ครับ มันยังเหลือเนี่ยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผู้ใดสนใจครับ มาครับ บ้านโนนสะอาดครับผม คลิปนี้ก็ฝากลาไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าว ตจว เนี่ยนะครับ ช่องเป็นช่องน้อยๆ นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง